ค่ะลูกสาวสวัสดี
ครับเรียกได้ว่าวันนี้แถลงข่าวแล้วกล่าวอะไรนิดหน่อยครับ
วันนี้นะคะก็ ใช้คำว่าเปิดตัว ตัวจริงของเรานะคะ10สาวงามแต่เผอิญว่าอีก2สาวงามเนี่ย
ติดภารกิจ
ติดภารกิจใช่ก็ต้องขอโทษด้วยที่มาไม่ครบแต่ว่าอันนี้คือโฉมหน้าสาวๆของเรานะคะมิสแกรนด์ราชบุรีประจำปี 2024 นี้นะคะก็ดีใจที่น้องๆฝ่าฟันกันมาได้ถึงรอบที่เป็นตัวจริงเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อนะคะที่สนับสนุนราชบุรีนะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็น
ครับ
PD ใหม่เนาะ
น้องใหม่ปีแรก
เป็นน้องใหม่เป็นปีแรกที่จัดการประกวดค่ะอาจจะมีอะไรติดขัดบ้างก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในรอบต่อๆไปนะคะ
ก็พูดถึงกิจกรรมต่อๆไปของ ทางมิสแกรนด์ราชบุรีของเรา
กิจกรรมต่อๆไปของเรานะคะก็เดี๋ยวจะมีรอบวันที่ 15 ธันวานี้นะคะ 15 ธันวานี้เนี่ยก็จะมี เดินรอบชุดว่ายน้ำเนาะชุดราตรีแล้วก็มีเงินรางวัลมอบให้น้องๆสำหรับตำแหน่งขวัญใจ
ขวัญใจ2รางวัล
ขวัญใจ2รางวัลนะคะก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์เพิ่มเติมก็ได้อาจจะเป็นแบบว่า best swimsuit อะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเนื่องจากมีเดินชุดว่ายน้ำนะคะแล้วก็ถัดจากนั้นอีกค่ะรอบ
ครับ 29
29 ธันวาคมนี้นะคะเดือนนี้นี่คือรวดเลยค่ะ29
ธันวาคม
ธันวาคมก็จะเป็นมีรอบขวัญใจจากสปอนเซอร์เจ้าใหญ่ของเรานะคะ JIB ค่ะแล้วก็ดวิน
ดาวิน
นะคะ
สถานที่จัดก็คือที่
สถานที่จัดวันที่
15จะจัดที่บูสคลับครับที่เหม่งจ่ายแล้วก็29จัดที่นี่ครับ
บูสค่ะ ค่ะ 29 กลับมาจัดที่มอนติคาโลค่ะแล้วก็ final ของเราค่ะก็จะเป็นปีหน้าเลยเจอกันอีกทีปีหน้า
Final วันที่ 18
18 มกราค่ะ
พูดถึงเปิดตัวมงกุฎแล้วก็รางวัลต่างๆนิดนึงครับ
ครับ เปิดตัวมงกุฎวันนี้เปิดตัวมงกุฎ
วันนี้ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจของเราเพราะว่าเนื่องจากเราเป็น PD ใหม่นะคะการจัดหามงกุฎสั่งทำมงกุฎก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเหมือนกันแต่ว่า สิ่งที่เราพยายามทำแล้วก็คิดว่ามันคู่ควรและเหมาะสมกับสาวๆมงกุฎของเรามูลค่ากว่าครึ่งแสนค่ะก็ใช้เพชร CZ แล้วก็ มีตัวไพลินสีน้ำเงินเนาะที่เป็นสีประจำขอ
ของ
งมอนติคาโลนะคะก็ มีความตั้งใจที่จะ ทำให้สาวๆหนึ่งในนี้จะได้ครอบครองไปนะคะรวมถึง
เงินรางวัล
มงกุฎ รวมถึงเงินรางวัล ที่หนึ่งของเราก็จะได้รับ เงินสดนะคะ50,000 บาทค่ะ แล้วก็รองอันดับหนึ่งก็ 30,000 บาทเนาะพร้อมกับมงกุฎแล้วก็สายสะพายแล้วก็รองอันดับ2ก็คือ 20,000 บาทนะคะ แล้วก็มงกุฎสายสะพาย แล้วก็ยังมีรางวัลขวัญใจสปอนเซอร์อีกค่ะ
ครับ
อีก 4 รางวัล
อีก
ก็จะได้เงินรางวัลเงินสดจากสปอนเซอร์อีกรางวัลละ 10,000 บาทนะคะ
แล้วก็ยังไม่รวม แพ็กเกจที่เป็นของสปอนเซอร์อีก
ใช่ ยังไม่รวมแพ็กเกจต่างๆ ที่เป็นของสปอนเซอร์ที่จะมอบให้
ครับ
ทุกอย่างมีแต่ให้กับให้กับให้อะค่ะ
ครับ
งานนี้ราชบุรีจัดเต็มจัดแน่น ให้น้องๆแน่นอน
อ่า
แล้ว PD อยากได้นางงามแบบไหนเพื่อไปสู้ในแกรนด์ไทย
จริงๆ target ของปีนี้เนาะเราก็จะได้รับโจทย์มาเหมือนกันทุกจังหวัดนะคะ ต้องการน้องๆต้องการสาวๆที่กล้าแสดงออกมีความสามารถ
มีความสามารถ
ร้องดี
ร้องเล่นเต้นได้
เต้นได้ถูกร้องเล่นเต้นได้ถูกต้องเลยค่ะคำนี้ก็เราก็พยายามคัดสรรแล้วก็เดี๋ยวจะมีการฝึกฝนน้องๆด้วย
ครับ ครับ ก็ในรอบแรก และรอบสองก็จะมีการนำทักษะนี้มาใช้ด้วย
ใช่
ครับผม
น้องๆจะได้ทั้งเต้น จะได้ทั้งร้องนะคะ แน่นอนคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเวทีมิสแกรนด์ เราเชื่อว่าอันดับแรกเลยคือความมั่นใจ น้องๆต้องมั่นใจและกล้าแสดงออก เพราะว่า เรื่องใช้ความสวยงามผู้หญิงทุกคนสวยแน่นอนค่ะ สวยในสไตล์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความมั่นใจ
ความสามารถ
และความสามารถและกล้านำมันออกมาใช้แค่นั้นคือจบเลยสำหรับ ราชบุรีปีนี้
ไงบ้างแล้วก็จะต้องการสปอนเซอร์เพิ่มเติมไหมครับถ้าติดต่อที่ไหนอะไร
อ๋อครับก็จริงๆแล้ว ปีนี้เป็นปีแรกนะครับส่วนใหญ่ก็สปอนเซอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะครับก็ ที่ได้มาก็จะมี JB ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่นะครับดาวินซึ่งเป็นเจ้าใหญ่มี Boost Club นะครับ ซึ่ง Boost Club กับ Monte Carlo นี่ก็เป็นร้านในเครือเราอยู่แล้วเราก็ เต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีสปอนเซอร์ของเครื่องแต่งตัว
ใช่ค่ะ
นะครับชุดราตรีแล้วก็ชุดว่ายน้ำนะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนที่ให้การสนับสนุนนะครับถามว่าถ้าท่านใดสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์
ชุดว่ายน้ำ
เราก็ยินดีนะครับแต่ว่าผมบอกก่อนเลยว่า ผมไม่ได้ต้องการจัดเพื่อเอาเงินเข้าสปอนเซอร์ให้อะไรมาผมให้น้องๆหมด ครับทุกบาททุกสตางค์ครับผมไม่มีเอาเลย
ถ้าเกิดอยากเป็น
ครับผมก็ติดต่อทาง Facebook
ใช่ติดต่อทางเพจ
ครับน้อง
Facebook Miss Grand
ครับได้เลยครับผม Official เลย
ราชบุรีได้เลยค่ะหรือว่า Line
Line แอด
@ราชบุรี 2024 ได้เลย
ครับครับ
ปีนี้ครับค่อนข้างจะมีโปรแกรมหรือว่ามี challenge เข้ามาอย่างเช่น ในเรื่องของ T-pop อะไรอย่างเงี้ยครับทาง PD รู้สึกหนักใจหรือว่ามีความกังวลใจมากบ้างไหมครับ
ไม่หนักใจเลยครับเพราะว่าเราเป็นสถานบันเทิงอยู่แล้วซึ่งเรื่องพวกนี้เราสบายมากครับ
เราอยู่ กับการเต้นเราอยู่กับการร้องทุกค่ำคืน
<laughs> แต่ขอให้ น้องๆ ตั้งใจไปกับเราครับผม
แล้วปีนี้สังเกตนะครับน้องๆที่มาทุกคนคือแบบว้าวมากคือ proud มากนะรู้สึกเครียดไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆมอง
ก็
ใจไหม
ก็เครียดนะเพราะ
ใจไหม
<laughs> อยากให้ทุกคนเข้าไป
ทุกคน คือ คือมืออาชีพอะใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
น้องๆไม่ว่าจะคุยอะไรหรือว่าให้เตรียมอะไรให้มาทำอะไรคือน้องๆมืออาชีพมากแบบเราเองแอบแปลกใจนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นปีแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการขาอ่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเจอแต่พอแบบน้องๆมาแล้วแบบ ลงองค์กันแบบว้าวมากพี่
ฝากถึงเวทีมิสแกรนด์ราชบุรีหน่อยครับ
ก็อยากให้ แฟนๆนางงามทุกคนนะคะ ร่วมเชียร์มิสแกรนด์ราชบุรีปี 2024 นี้ ร่วมเชียร์น้องๆทั้งหมดของเรานะคะ จริงๆอยากให้เป็นกำลังใจให้น้องๆมากกว่าใช่เพราะว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ใช่ปีแรกที่ประกวด
ให้น้องๆมากกว่าใช่
ผ่านมาปีที่ 2 ผ่านมาหลายเวทีแล้ว แต่ สาวๆทุกคนมีความฝันแล้วก็อยากจะไปถึงฝันนั้นค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้มีอะไรอยากจะฝากถึงเราเลย อยากฝากให้เชียร์น้องๆของเรามากกว่า
ครับ ครับ
ให้ส่ง น้องๆทุกคนได้ถึงฝั่งฝันนะคะ
ครับ
ฝากแฟนนางงามด้วยนะคะฝากน้องๆไว้ในอ้อมใจด้วย
ฝากแฟน ฝากแฟนจังหวัดราชบุรีด้วย
ฝากแฟนๆจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะใช่ค่ะ
ช่วยเชียร์พวกเราด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ